ทำแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีบางส่วนที่ไหลลงไปข้างล่าง สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Dirty Coffee จาก Moka Pot นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นหม้อ Moka Pot ของ Bialetti นะคะ Moka Express 3 Cup ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มด้วยการเตรียมนมนะคะ เราจะใช้เป็นนมสดไขมันเต็มนะคะ อันนี้นะคะ นมสดไขมันเต็ม อันนี้ของโฟมงนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม ครีมแท้นะคะ อันนี้ก็เป็นของโฟโมสอีกเช่นกันนะคะ ให้เลือกใช้วิปปิ้งครีมแท้นะคะ ซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่สูงนะคะ ตัวนี้จะทำให้กาแฟของเราเนี่ยรสชาติดีอร่อยที่สุดนะคะ ถ้าเทียบกับวิปปิ้งครีมที่เป็นวิปปิ้งครีมทำจากไขมันพืช อันนั้นก็จะรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะลองซื้อมาชิมก็ได้ค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือเลือกเป็นวิปปิ้งครีมแท้ดีที่สุดนะคะ ก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อเลยในท้องตลาดนะคะ ลองดูจากข้างกล่องหรือสอบถามที่ร้านก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเตรียมนมกันเลย เราก็จะใช้นมสดนะคะ หกสิบซีซีค่ะ นมสด หกสิบซีซี นี่นะคะ เทลงไปในแก้วเลย จากนั้นก็จะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ สี่สิบซีซีค่ะนี่นะคะ สี่สิบซีซี เทลงไปเลย ในส่วนของนมนี้ถ้าใครชอบหวานนะคะ สามารถเติมไซรัปหรือน้ำเชื่อมได้ตามชอบเลยค่ะ ก็ใส่ประมาณสัก สิบซีซีก็พอค่ะ อันนี้เราก็จะคนนะคะ คนสักเล็กน้อย จากนั้นก็เอาแก้วนี้นะคะ ไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็คือให้ด้านหน้าของนมเนี่ยเริ่มมีน้ำแข็งนิดๆนะคะ ก็จะกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกาแฟกันต่อนะคะ ก็จะใช้เมล็ดกาแฟ ปริมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ สำหรับหม้อ Moka Express 3 Cup นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการชั่งนะคะ ใครจะตวงจากถ้วยกลัวเอ่อกรวยกาแฟก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะชั่งเป็นกาแฟ คั่วกลางค่อนเข้มนะคะ ใช้ ยี่สิบ กรัม ได้พอดีนะคะ อันนี้เป็น Moka Express ขนาด 3 Cup นะคะ ก็จะเอากรวยใส่กาแฟออกมาค่ะ เพื่อความรวดเร็วเราจะใช้อันนี้นะคะ ตัดมาจากขวดน้ำส้มมินิเมดค่ะ เผื่อใครจะ ลองทำก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตักผงกาแฟใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ผงจะละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็จะเคาะตัวกรวยให้ผงลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีที่ ช่วยเหมือนกดเบาๆอะค่ะ เคาะแล้วก็ ให้ผงกาแฟเนี่ยมันลงไปเสมอกัน ตอนนี้จะเอาตัว ตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนตักกาแฟนี่นะคะ ตรงตัวกดตรงนี้นะคะ เอามาใช้กดค่ะ เกลี่ยจากขอบเข้าไปก่อนนะคะ พยายามเฉลี่ยให้ผงมันไปทั่วทั้งกรวยนะคะ ตรงไหนน้อยก็ดันไปให้เต็มค่ะ กดเบาๆนะคะ เราจะไม่ได้กดแรงนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ย จะแค่ดัน แล้วก็พอมันแน่นแล้วเราก็ดึงขึ้นนะคะ ดัน ดันลง ดันลง ไม่ได้ออกแรงกดแบบใช้ตัว tamper เหมือนการชงเครื่องค่ะ แต่ถ้าใครมี tamper จะใช้ก็ได้ค่ะ แต่ก็ให้กดเบาๆนะคะ เพราะตัว tamp มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ละ ตัวผงกาแฟให้สังเกตว่ามันจะไม่เต็มนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลจากขอบบนนะคะ จากนั้นก็จะมาใส่น้ำในหม้อต้มนะคะ จะใช้ตาชั่งนะคะ เอาหม้อต้มส่วนล่างมาวาง แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำที่ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปอย่าลืมกดแทนะคะ เพื่อที่จะได้ปริมาณน้ำนะคะ ใส่ลงไปหกสิบกรัมค่ะ ที่เราใช้ปริมาณน้ำน้อยเพราะว่าการสกัด Dirty Coffee เนี่ย จะสกัดโดยใช้ความเข้มข้นระดับ Ristretto นะคะ ซึ่งก็คือผงกาแฟ ยี่สิบ กรัม ก็น้ำไม่น้ำกาแฟที่ได้ไม่น่าจะเกิน สามสิบ กรัมค่ะ แต่ว่ารสชาติและความเข้มข้นก็ยังไงก็คงจะสู้เครื่องชงไม่ได้นะคะ ซึ่งเครื่องชงก็จะสกัดได้ดีกว่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้ หกสิบ กรัม เราก็จะเอากรวยผงกาแฟใส่ลงไปนะคะ หลังจากใส่น้ำเรียบร้อย แล้วก็สวมหม้อบนกับหม้อล่างเข้าด้วยกันค่ะ บิดให้แน่นนะคะ แน่นนะคือออกแรงปกตินะคะ ถ้าบิดแล้วสุดแล้วไม่ไปแล้วก็พอค่ะ ไม่ต้องออกแรงแบบสุดๆนะคะ เดี๋ยวไปต้มกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้จะใช้เป็นเตาตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเตาไฟฟ้าเซรามิกนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเด่นที่ว่ามันมีไฟสองชั้นค่ะ ที่จะทำให้คุมอุณหภูมิของเตาเนี่ยได้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ อันนี้ได้มาจาก Lazada นะคะ ราคาพันกว่าบาทค่ะ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็พอเราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เตาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พอเสียบปลั๊กปุ๊บนะคะ ไฟก็จะขึ้น standby นะคะ ตัวนี้คือปุ่ม power นะคะ เรากดที่ปุ่ม power นะคะ แล้วก็ขั้นต่อมาก็จะเลือกเป็นหม้อนะคะ ซึ่งหม้อเนี่ยจะเป็นด้านนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าเป็นหม้อประเภทไหนนะคะ อันนี้เป็นภาษาจีนหมดนะคะ แต่ว่าเราใช้ Google Translate แปลมาแล้ว ฝั่งนี้ก็คือเป็นหม้อโลหะนะคะ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นโลหะนะคะ เราก็จะเลือกหม้อคือเป็นฝั่ง เดี๋ยวกด power ใหม่ อ่าก็คือเลือกหม้อที่เป็นฝั่งตัวอักษรสามตัวนี้นะคะ เป็นหม้อโลหะค่ะ ถ้ากดอีกทีนึงมันจะมาฝั่งหม้อโลหะ ซึ่งก็จะเป็นพวกกระเบื้องหรือแก้วทนไฟทนความร้อนค่ะ แต่เราก็จะเลือกโลหะนะคะ คือตัวอักษรสามตัวนะคะ ปุ่มหลังจากใต้ใต้รูปหม้อนี่นะคะ ใต้รูปหม้อนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวการเลือกโหมดของการทำงานค่ะ ก็จะมีอันแรกจะเป็นหม้อร้อนนะคะ หม้อไฟเป็นรูปหม้อไฟนะคะ ก็คือการต้มนั่นเอง อันที่สองก็คือเป็นกระทะนะคะ คือโหมดการทอด อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นหม้อลักษณะเป็นหม้อตุ๋นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็คือเป็นโหมดการปิ้งย่างบาร์บีคิวนั่นเองค่ะ เราก็จะเลือกที่โหมดหม้อต้มนะคะ หม้อร้อนนี่นะคะ หม้อไฟ แล้วก็ไฟเนี่ยเขาเซตมาเมื่อเรากดปุ๊บมันจะขึ้นเป็น สองพันสองร้อย วัตต์นะคะ ตัวบวกลบเนี่ยก็คือจะเป็นการปรับเพิ่มและลดค่ะ เราก็จะลดลงนะคะสำหรับการต้มกาแฟเนี่ยเท่าที่เทสมาคือใช้ไฟแค่ หกร้อย วัตต์ก็พอค่ะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ตั้งเวลานะคะ ว่าให้เครื่องทำงานกี่นาทีนะคะ ก็กดที่รูปนาฬิกาตรงนี้นะคะ พอกดนาฬิกาจะขึ้นเป็นเวลาชั่วโมงกับนาทีมานะคะ พอกดบวกจะขึ้นมาห้านาทีค่ะ กดอีกก็จะเป็นสิบ สิบห้านะคะ แต่ถ้าเราลดเนี่ยมันจะลดทีละหนึ่งนาทีค่ะ อันนี้เราตั้งได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้กี่นาที แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย เราจะต้มกาแฟเนี่ยเราจะยืนเฝ้านะคะ เพราะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตั้งเวลานะคะ แต่ถ้าเราตั้งเวลาเนี่ย เมื่อหมดเวลาเครื่องก็จะดับลงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อกาแฟกันเลยนะคะ แล้วก็จะเอาหม้อมาตั้งค่ะ เราเอาหม้อขึ้นวางบนเตานะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงว่าตัวด้ามจับนี่อย่าให้มันใกล้กับความร้อนมากนะคะ พยายามให้มาอยู่ด้านริมนะคะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าน้ำจากกาแฟจะออกตอนไหน ต้องยืนเฝ้านะคะ เราจะไม่ทิ้งเตาไปไหนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ถ้าเราทิ้งไปนี่หม้อมันอาจจะไหม้ได้นะคะ กาแฟไหม้แล้วก็อุปกรณ์จะเสียหายได้ ตอนนี้เสียงของกาแฟขึ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำกาแฟน่าจะเริ่มไหลละ น้ำกาแฟมาแล้วนะคะ พอน้ำกาแฟเริ่มไหลเนี่ย เราก็จะรอให้ตัวน้ำกาแฟไหลจนเต็มฐานของหม้อส่วนบนนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เกือบเต็มแล้วค่ะ พอเต็มแล้วเราก็จะปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำกาแฟไหลต่อไปค่ะ อีกสักครู่นะคะ อันนี้เมล็ดกาแฟคั่วค่อนกลางค่อนเข้มนะคะ อายุเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ครีมาจะน้อยหน่อยนะคะ อ่ะตอนนี้น้ำกาแฟแทบจะไม่มีไหลออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเท dirty กันเลยค่ะ มาบอกเรื่องเตานิดนึงนะคะ เตาประเภทเตาไฟฟ้าเซรามิกนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย เมื่อเราปิดแล้วเตาจะยังมีความร้อนอยู่ แล้วก็พัดลมเนี่ยที่ใต้เครื่องจะยังทำงานเพื่อระบายความร้อนนะคะ เราจะได้ยินเสียงพัดลม แล้วก็มีตัวอักษรบอก เอช เอช คือแต่ละเตานี่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางเตาอาจจะขึ้นว่า hot ก็ให้เรารอค่ะ รอจนกว่าพัดลมเนี่ยจะหยุดทำงานแล้วตัวอักษร เอช เอช เนี่ยหายไปนะคะ เมื่อหายไปแล้วเราถึงจะสามารถดึงปลั๊กออกได้ค่ะ ถ้าเราดึงปลั๊กออกก่อนเนี่ยเตาจะเสื่อมสภาพและเสียได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวไปทำ dirty กันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราเอานมออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ สังเกตว่านมเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งที่ขอบๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่จะตึงๆนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าแบบนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ เวลาที่แช่นี่อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ตู้เย็นแต่ละบ้านให้สังเกตเอาจากนมเอานะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งตอนเทด้วยนะคะ อย่าลืมกดแช่ เปิดแล้วก็ โอเค การเทนะคะ เราจะใช้ช้อนกาแฟนะคะ เอาพาดกับปากแก้วนะคะ แล้วเอียงลงค่ะ แล้วก็เอากาแฟนะคะ เทลงช้าๆบนหลังแก้วนะ เอ่อ หลังช้อนนะคะ เพื่อให้มันทั่วๆก็จะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ประมาณ สามสิบ ซีซีนะคะ กาแฟที่ได้นะคะ ก็จะเห็นเป็นลายอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีน้ำกาแฟลงไปด้านล่างบ้างค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีบางส่วนที่ไหลลงไปข้างล่าง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Dirty Coffee ก็ลองทำกันดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันได้ค่ะ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ